ถ้าไม่ตัดจะได้กินไหมครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ นะครับข้าวกขอสิบห้าครับนี่ แปลงนี้ มารับจ้างตัดเขาครับผม เจ้าของนาหว่านปุ๋ยไปแล้วสี่ห้าวัน หกวันนะครับ นะ ดูปุ๋ยยังไม่ละลายเลยครับเป็นเม็ดๆนะ นะครับ ตอนที่ฝนตกไม่มีน้ำนะครับก็แต่ว่ามีความชื้นหน่อยก็มาหว่านไว้เผื่อที่จะได้ตัดนะครับ ถ้าไม่ตัดนี่จะได้กินไหมครับลองดูครับนี่ มีต้นอะไรบ้างโอ้ แต่ถ้า ไม่มีหญ้านี่ข้าวก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ ข้าวขึ้นมานี่ถ้าไม่มีหญ้านี่ก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ โอ้โห ทั้งแปลงเป็นยังไงบ้างครับนี่โอ้โห มันจะได้กินไหมครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูตัวที่ตัดเสร็จแล้วสามวันนะครับผม ครับตามไปดูครับผม ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพบกับ ผมอีกแล้วนะครับ เกษตรเพื่อชีวิตนะครับกับคุณครูไพโรจน์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัดใบข้าวช่วงนี้นะครับ ก็ตัดรอฝนกันไปนะครับ เขาบอกว่าพรุ่งนี้ฝนจะมานะครับตามที่ดูพยากรณ์แล้วนะครับตามในคลิป ที่ผม แจ้งทุกท่านไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับในเรื่องของการ ดูพยากรณ์อากาศจาก เว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็ เว็บไซต์ที่ผมดูก็ windy ดอท คอม นะครับก็ ให้ค่าที่ออกมานะครับฝน เ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเลยนะครับตกทุกวันนะครับ ในพื้นที่ เขตภาคอีสานนะครับ แต่ว่าจะโดนบ้านผมไหมนะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็รอดูนะครับ ก็มีเทคโนโลยีที่เราสามารถ ดูได้แล้วก็ นำมาประกอบ การ ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ ความเชื่อ ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าผมก็เชื่ออยู่เพราะว่า เทคโนโลยีที่เขา นำมา ให้พวกเราได้ชมได้ดูนั้นนะครับก็มาจากดาวเทียมที่อยู่ข้างบนหัวเรานั่นแหละครับ การพยากรณ์ก็ ใช้หลักการใช้ บท วิเคราะห์ นะครับ ที่ผ่านมาประสบการณ์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ เขาก็ทำให้พวกเราได้ ดูแล้วก็พยากรณ์นะครับแม่นไม่แม่นแล้วคอยดูอีกทีนะครับ นะครับก่อนนี้ก็พาทุกท่านมาดูนะครับ แปลงนาที่ ตัดใบข้าวผ่านไปแล้วนะครับ สามวันนี่วันที่สามนะครับคิดดูนะครับ นะ วันที่สาม นะครับ โผล่มาคืบหนึ่งเลยนะครับ คืบหนึ่งประมาณยี่สิบเซนนะครับยี่สิบกว่าเซนนั่นแหละนะครับ ทีนี้แปลงนี้ผมตัดไป เอ่อเว้นไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนนะครับความสูงนะครับเพราะว่ายอดหญ้ามันอยู่ มันอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ต้นสูงมากนะครับต้นสูงประมาณ เลยเข่าแล้วนะครับก็ก็ก็ตัดลงต่ำเพราะว่า ยอดหญ้ากับ มันจะประมาณนี้ครับ เนี่ยครับตัดยอดหญ้าแต่ยอด น่าจะเป็นต้นไส้เอียนบ้านเราเนี่ย นะครับแล้วก็ต้นอื่นๆที่ กำลังโผล่ขึ้นมานะครับก็ ตัดผ่านไปนะครับสามวันนะครับ หญ้าตัวที่เราตัดไม่ถูกหรือว่ามันมีลูกมันก็โผล่มาอยู่แต่ว่าน่าจะช้านะครับหรือว่ามีน้อยก็ไม่มีปัญหานะครับรอฝนอย่างเดียวครับถ้าฝนมาท่วมตรงนี้ก็ข้าวก็ บริเวณนี้มันจะ ไม่ตายนะครับยังไงก็ไม่ตายนะครับเนี่ยไอตัวที่ตัดแล้วก็ ใบ ถมอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ตายนะครับมันโผล่ดันขึ้นมาเองนะครับดันขึ้นมานะครับตอนนี้ก็จะเป็นตัว คลุมให้มันคลุม วัชพืชไม่ให้มันสังเคราะห์แสงก็ว่าไป นะครับไม่ให้มันขึ้นมา เร็วทันข้าวนะครับ ก็ ตอนนี้ผมไม่ได้เอาออกนะครับแปลงนี้ไม่ได้กวาดใบข้าวออก ก็มีอยู่ปะปลายนะครับที่ตรงบริเวณหนาๆก็จะช้าหน่อย นะครับเดี๋ยวมีเวลาก็จะมา เขี่ยออกนะครับเพื่อให้มันทัน นะ มันจะได้ทันกันนะครับ ก็บางทีมันก็เป็นอย่างนี้แล้วก็มันดันขึ้นมาใบมันก็โค้งงอนะครับแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรพอมันดันขึ้นมาแล้วก็ ใบข้าวมันก็จะเหี่ยวแห้งไปเองถือว่าเป็นปุ๋ยอีก ทางหนึ่งก็ได้นะครับ นี่พาทุกท่านมาดูนะครับสามวันนะครับเนี่ย นะครับตัดใบข้าวไปสามวันนะครับนี่ หลายคนบอกว่า ตัดช่วงนี้ตัดไม่ได้แต่ว่าแปลงนี้ผม หว่านให้เขาหว่านปุ๋ยผ่านไปแล้วห้าวันนะครับสี่ห้าวันถึงได้มาตัด ก็ช่วงที่หว่านปุ๋ยนั้นมันก็มีน้ำตอนที่ฝนตกมานะครับอาทิตย์ที่แล้ว นะครับแต่ตอนนี้มันแห้งนะครับ <laughs> ไม่มีน้ำก็เลยว่าคิดว่าฝนจะมาก็เลยมาตัดนะครับ ก็ตัดรีบตัดให้เสร็จเพราะว่า ข้าวกคสิบห้านี่ถ้าตัดเสร็จเร็วก็ยิ่งดีนะครับข้าวก็เราก็จะได้ มีระยะเวลาในการ สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับเพื่อให้เตรียมนะครับเดือนหน้า ก็จะเริ่มตั้งท้องแล้วนะครับปลายเดือนหน้านะครับ ก็จะต้อง ทำให้มัน สมบูรณ์นะครับลำต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงก็จะทำให้ตั้งท้องแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ พาทุกท่านมาดูนี่ก็สามวันนะครับ นะ เป็นยังไงบ้างหลายๆพื้นที่ ได้ตัดไปตามที่ผมบอกหรือยังนะครับ นะตัวนี้ก็ตัด ตัวนี้ผ่านไปหนึ่งวันนะครับตัดเสร็จเมื่อวานนะครับตัวนี้ แปลงนี้ตัดเสร็จเมื่อวาน ก็โผล่ขึ้นมา ประมาณสองนิ้วกว่าๆนะครับ สองนิ้วกว่าๆโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ถอดยอดมาแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเก็บ ตัดเสร็จแล้วก็จะเก็บข้างคันนาอย่างนี้ไปเลยนะครับ ครับตัดข้างคันนา เพื่อที่จะได้ เก็บไปข้างเดียวเพื่อข้าวเราโผล่ขึ้นมาก็จะไม่ได้มีต้นวัชพืชที่อยู่ข้างคันนานั้น นะครับบังนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ พอตัดแล้วน่าจะได้เอาคาดมาเขี่ยขึ้นอยู่นะครับ อย่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะ มันหนาเกินไปนะครับหนาหนาเกินไปตรงไหนหนาเกินไปก็ต้องเอาออก มีเวลาเข้ามาเอาออกนะครับ นี่คือ พาทุกท่านมาดูนะครับ เดี๋ยวจะว่า <laughs> เออทำไมมึงตัดอย่างเดียวทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นไม่เห็นมี ผลงานเลยลองมาดูผลงานบ้างมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตรงนี้คือมันยังไม่มีน้ำนะครับเดี๋ยวรอดูมีน้ำแล้วก็ให้มันแตกกออีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ผมก็จะ พาทุกท่านมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนาแปลงนี้นะครับ พื้นที่สิบไร่นะครับตรงนี้ นะครับ เฉพาะ เฉพาะแปลงนี้ก็ประมาณสามไร่แล้วเนี่ยนะครับ แปลงนี้ใหญ่พอสมควรมัน เสมอด้วยนะครับนาเราถ้าทำให้มันเสมอดีได้ก็ จะดีมากนะครับ แปลงนี้ผมหว่าน เม็ดข้าวในอัตรายี่สิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับเนี่ยดูความห่างนะครับ ยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับก็ถือว่าบางคน ถ้าไม่ชอบ หรือว่าคนคนชอบหว่านทีก็จะบอกว่ามันห่างนะครับ <laughs> แต่ตัวนี้ก็รอดูว่ามันแตกกอมา มันจะ พอดีเลยนะครับหรือว่าอาจจะ แน่นด้วยซ้ำนะครับนะ ก็เพราะว่าไอ้แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นนาลุ่มด้วยนะครับ ตัวที่แปลงผมเองที่ตัดตั้งแต่ วันแรกตั้งแต่เริ่มแรกของปีนี้นะครับ แปลงนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูว่าตอนนี้หว่านปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่ง ก็น่าจะ ยังยังพอมี ให้เห็นอยู่เดี๋ยวจะพาไปทุกท่านไปดูอีกทีหนึ่งว่า ผ่านไปแล้วตัดไปแล้วผ่านไปเดือนกว่าๆเนี่ยมันสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างลำต้น ได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าพร้อมที่จะ ตั้งท้องหรือยังนะครับตอนนั้นนาเพราะนั้นผมก็ยังไม่ได้ไปดูนะครับเดี๋ยว จะหาเวลา เอามาให้ทุกท่านได้ชม นะครับแต่ว่า ก็ ขี่รถผ่านก็มองเห็นไม่มีไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นะ <laughs> ก็ยังไม่ได้ลงไปดูข้างล่างจริงๆนะครับแต่ก็มีน้ำอยู่นิดหน่อย แปลงนั้นนะครับ ก็ทำให้มันแตกกอมาพอสมควรในระยะนี้ก็แตกกอนะครับข้าว นะครับ ใครมีอะไรสงสัยในเรื่องของการตัดใบข้าวนะครับรบกวน คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับถือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ บางท่านก็ อาจจะรู้มากกว่าผมนะครับหรือว่ามีอะไรดีๆแนะนำมาก็ยินดีนะครับ ฝากช่อง นะครับ YouTube เกษตรเพื่อชีวิตไว้ด้วยนะครับ มีอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้สอบถามเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามเพื่อจะได้รับชมคลิปดีๆนะครับผมก็จะพยายามหา สาระดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ก็มีอะไรอยากให้ ไป เจาะประเด็นเรื่องเกษตรเรื่องอะไรนะครับ ใครสนใจเรื่องไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ เผื่อว่าผมมีเวลามีโอกาสจะได้หามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ยิ่งยุคโควิดนะครับก็ให้ทุกท่าน รอดปลอดภัยจาก โรคระบาดอะไรต่างๆนะครับ ยิ่งมี สายพันธุ์ใหม่เข้ามาเดลต้านี่เรา ไม่ได้ รู้เลยว่ามันติดหรือไม่ติดอะไรยังไงนะครับไม่แสดงอาการนะครับก็ ฝากทุกท่านนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ ก็ยุคโควิดยุค โรคระบาดอย่างนี้นะครับก็ ลงให้ลงหน้าดีกว่านะครับ <laughs> ลงทุ่งลงท่าดีกว่า <laughs> แต่พบปะผู้คนมากมายไม่รู้เขาไปไหนบ้างนะครับ ขนาดมานานี่ก็ต้องใส่แมสนะครับนี่ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องของคลิปการตัดใบข้าวนะครับคลิปหน้าก็จะ มานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับไม่ลองรอดูว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงนะครับก็เตรียมที่จะ ฉีด มันสำปะหลังอยู่เอาฟู ฮิวมิก ฟูเวตไปฉีดแต่ว่าก็ยังไม่มีเวลาสักทีนะครับรอดูก่อนนะครับหาเวลามาให้ทุกท่านได้ชมนะครับครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ